เคครับ ตอนนี้นะฮะรู้สึกตื่นเต้นมาก มาอยู่กับเจ้าของธุรกิจนะครับ หลักร้อยล้านเลย พี่ปองครับแนะนำตัวหน่อยครับพี่
สวัสดีครับ ชื่อปองอภิชิตนะครับ ผมเป็นเจ้าของธุรกิจค้าของเก่าอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์ครับ
พี่ปองครับคาดว่าคำถามนี้น่าจะเป็นประโยชน์ต่อแบบวัยรุ่น 20 30 หลาย ๆ คนที่กำลังสร้างตัวอยู่ อะไรคือเคล็ดลับของ ในช่วงนี้ครับ ที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้เร็วครับพี่ปอง
สำหรับผมนะคือผมมาเป็นคนที่ไม่ได้เน้นเรียนมากแต่ผมมีความรู้สึกว่าเรื่อง connection เรื่องสังคมเรื่องเพื่อนเนี่ยสำคัญที่สุดเลย ก็เลยรู้สึกว่าเราเลือกคบเพื่อนดีๆ แล้วก็แบบเน้นทำกิจกรรมที่เราอยากจะทำด้วยกันอย่างเงี้ยครับไปทำกิจกรรมอะไรดีๆอย่างเงี้ยครับแล้วมันทำให้เราได้ประสบการณ์ได้ connection ได้เพื่อนได้สังคมด้วยครับ
ขอแอบถามมีคำถามได้ไหมฮะ
ได้ครับ
ถ้าสมมุติว่าอุ๊ยเดี๋ยวผมให้ก็ได้ครับเกรงใจ ถ้าสมมุติว่าย้อนกลับไปตอนที่พี่ปองกลับมา20 30อีกครั้งอะครับ อะไรที่พี่ปองรู้สึกเสียดายไม่ได้ทำและอยากจะกลับมาทำอีกรอบครับ
โอ้ยตอน20 30นี่คือเต็มคาราเบลมากเลยนะ คืออยากทำอะไรก็ทำเลยครับ เพราะฉะนั้นไม่เสียใจอะไรเลยครับ ก็คือมันได้ทำแบบทุกอย่างจริงๆนะครับ กิจกรรมแน่นทำทุกอย่าง ก็เลยรู้สึกว่าไม่อยากย้อนครับ ก็คือโอเคแล้ว
เพราะฉะนั้นนะครับ20 30นะครับ ใช้ชีวิตให้คุ้มนะครับ แล้วก็หา connection ดีๆนะครับ ขอบคุณครับพี่ปองครับ
ยินดีครับ